สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงข้อสอบคณิตศาสตร์ ป หก ข้อสอบ TEDET ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนข้อสอบระดับง่าย ข้อแรกจากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะ เอ บี ซี ดี สามเหลี่ยมนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู และรูปสี่เหลี่ยม G C E F นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะจงหามุม เอ ดี ซี เอ ดี ซี มุมนี้นะครับ หามุมนี้ เท่ากับกี่องศานะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เรารู้ว่ามุมนี้คือ สี่สิบ ห้าสิบห้า ดังนั้นมุมนี้ก็คือ ห้าสิบห้า นะครับ อ่า มุมนี้ ห้าสิบห้า มุมนี้ ห้าสิบห้า นะครับ ทีนี้ สอง มุมรวมกันเนี่ย จะได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ บวก ห้าสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งมุม สอง มุมเนี่ยรวมกันจะเท่ากับมุมแย้งก็คือ เอ ดี ซี นะครับ อ่า มุมแย้งนะครับ ดังนั้นมุมนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ อ่า มุมนี้ก็คือมุม หนึ่งร้อยห้า องศานะ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้จะขนานกันนะครับ ถ้าเส้นตัดมาปุ๊บเนี่ยมุมนี้กับมุมนี้ มุมแย้งกันนะจะมีขนาดเท่ากัน คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยห้า ครับ มาดูข้อที่สอง รูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปหนึ่งสูง สิบแปด เซน มีพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ถ้าสร้างรูปสามเหลี่ยมใหม่ที่มีฐานยาวเพิ่มขึ้น สาม เท่า โดยความสูงยังคงเดิมจงหาว่าสามเหลี่ยมที่สร้างใหม่นี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องคำนวณเลยนะนะ เพราะอะไรครับ เพราะสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะครับ ดังนั้นถ้าสามเหลี่ยมเดิมก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับ ถ้าเราเป็นสามเหลี่ยมใหม่เนี่ยฐานกว้างไป สาม เท่าก็นะครับคูณ สาม เข้าไป มันก็จะได้ สองร้อยสิบหก นะครับ ก็เอาพื้นที่เดิมที่ได้ก็คือ เจ็ดสิบสอง เนี่ยคูณด้วย สาม ไป ได้ สองร้อยสิบหก ครับ สองร้อยสิบหก เป็นคำตอบข้อที่สองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาความสูงหาอะไรนะ ไม่ต้องคำนวณนะครับ เพราะว่าถ้าฐานมันเพิ่มขึ้น สาม เท่านะครับ พื้นที่มันก็จะเพิ่มขึ้น สาม เท่าก็คูณ สาม เข้าไป ก็จะได้คำตอบก็คือ สองร้อยสิบหก นะครับ เป็นคำตอบข้อที่สองครับ ทีนี้มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนั้นนะครับ สร้างรูปต่อไปนี้โดยใช้ไม้บรรทัดกับวงเวียน จุดที่ใช้เข็มปักลงในกระดาษเพื่อสร้างส่วนโค้งของวงกลมทั้งสองรูปรวมทั้งหมดกี่จุด มันมีสองรูปนะครับ ดูทีละรูปแล้วกันนะครับ รูปแรกจะเห็นว่านะครับวงกลมตัวนี้นะหนึ่งละนะครับ วงกลมตัวนี้สอง วงกลมตัวนี้สามครับ แล้ววงกลมตัวนี้สี่นะครับ แต่ว่าสีฟ้านั้นนะครับไม่ได้ขยับวงกลมนะนะยังปักตำแหน่งเดิมแต่ขยายครับปักตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดิมขยายขยายนะครับ ดังนั้นรูปนี้เนี่ยนะครับปักอยู่สี่จุดนะฮะปักอยู่สี่จุดแต่มีวงกลมอยู่หกวงนะครับ เพราะว่ามันมีจุดศูนย์กลางรวมกันแต่รัศมีมันขยายขึ้น ดังนั้นรูป A นั้นใช้ สี่ จุดครับ ทีนี้ถ้าเป็นรูปนะครับ รูป B ล่ะนะรูป B นะครับ วงกลมแรกเนี่ยอันข้างในเนี่ยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีวงกลมตัวนี้นะครับอันที่สอง ถัดมาก็คืออันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็มีการนะครับยกใช้ทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับตัวนี้จะใช้ เจ็ด จุดนะ วงกลมตัวนี้ หนึ่ง อัน วงกลมนี้หนึ่งอัน ข้างบนอีก หนึ่ง อัน แล้วก็มาตรงนี้อีก หนึ่ง ครั้ง นะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีก หนึ่ง ครั้งนะครับ มาตรงนี้อีก หนึ่ง ครั้ง มาตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง ตรงส่วนปีกเนี่ยแหละนะครับ จะใช้เวลาจุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็หมุนโค้งนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้จุดตรงนี้หมุนโค้งตรงนี้ แล้วตัวนี้นะครับ เส้นโค้งนี้ก็จะใช้จุดอยู่ตรงนี้ ปักตรงนี้ แล้วก็โค้งนี้นะครับ ดังนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ รูปที่ B เนี่ยนะจะใช้จุดเจ็ดจุดนะ A ใช้ สี่ จุด B หยุดใช้ เจ็ด จุด ก็ เจ็ด กับ สี่ บวกกันนะ สี่บวกเจ็ด ได้ สิบเอ็ด คำตอบก็คือ สิบเอ็ด จุด เป็นคำตอบข้อที่ สาม ครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ให้รูปมา จงหาว่ารูปเรขาคณิตทั้งหมดกี่รูปที่สอดคล้องตามเงื่อนไข มีส่วนประกอบของสี่เหลี่ยมเส้นตรง สี่ เส้นนะครับก็จะมีแค่ B C E E F นะครับ B C E F นะครับ สองมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีขนาดด้าน ตรงข้ามเท่ากัน สอง คู่ความยาวเท่ากัน สี่ คู่นะครับ ด้านเท่า สี่ กันนะเอ่อด้านเท่านะครับ ความยาวด้านทั้ง สี่ เท่ากันนะครับ ก็จะมีแค่ C E F นะครับ ทั้งหมด สาม รูปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะสามตัวเนี่ยนะมีเงื่อนไขอ่าก็คือมีแค่ สาม รูปเท่านั้นที่ตรงตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อด้วยนะครับ อันนี้ก็มี สาม รูป สาม รูป สาม รูปนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สาม รูปคำตอบข้อ สี่ ก็คือ สาม ครับ อ่าก็คือรูป C E F นะครับ ทีนี้มาดูข้อ ห้า ข้อ ห้า เมื่อใช้นะครับ รูปเรขาคณิตที่กำหนดให้นะสามารถใช้ได้หลายชิ้น ข้อใดไม่สามารถวางต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ A กับ D นะครับก็วางได้ ข้อที่สองนะครับ B กับ E ก็วางได้นะครับ ข้อที่สาม B E กับ D นะครับก็วางได้ เมื่อกี้ B กับ E นะครับ ข้อสามเป็น E กับ D นะครับอันนี้ก็กลับนิดนึงก็วางได้ ข้อห้าก็ A D B นะครับสามตัว มีข้อสี่นะครับที่วางไม่ได้เพราะว่ามันมี C ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมี C ตัวนี้นะครับทำให้นะครับการวางนั้นไม่สามารถจะวางเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะนะครับ มีเพียงข้อสี่ที่ไม่สามารถวางได้ นะครับ ข้อห้าตอบสี่ครับ ทีนี้มาดูข้อหก ขายเสื้อตัวหนึ่งนะครับติดราคาเพื่อให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขายไม่ได้ ลดราคาจากป้ายไป แปดสิบ บาท แต่ยังคงได้กำไรร้อยหนึ่งจงหาว่าเสื้อนี้มีราคาต้นทุนเท่าไหร่ ราคาต้นทุนของเสื้อก็ให้เป็น A ครับ ถ้าอยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องอ่า หนึ่งจุดสอง ครับ ก็คูณด้วย หนึ่งจุดสอง ของราคาต้นทุน ดังนั้นก็คือ หนึ่งจุดสอง เอ นะครับ ทีนี้ลดราคาไป แปดสิบ บาทก็ลบ แปดสิบ ครับ อ่า เพราะว่าราคาตัวนี้คือตั้งขาย แล้วก็ลดราคา แปดสิบ บาทนะครับ แต่ยังได้กำไรนะ กำไรก็คืออะไรครับ เอาต้นทุนบวกกำไรครับ ก็คือ A บวก หนึ่งร้อย นะครับ เราก็ได้สมการนี้มานะครับ จากนั้นย้าย แปดสิบ มาข้ามมาเป็นบวกครับ A ข้ามไปเป็นลบก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง A ลบด้วย A เท่ากับ หนึ่งร้อย บวก แปดสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง A ลบด้วย A นะครับ ก็เหลือ ศูนย์จุดสอง A นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าคูณ สิบ เข้าไปก็จะเป็น สอง เอ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย สอง เอ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย A เดียวเท่ากับ เก้าร้อย ดังนั้นจำนวนต้นทุนก็คือ เก้าร้อย บาท เป็นต้นทุนของเสื้อครับ คำตอบข้อ หก ก็คือตอบ เก้าร้อย มาดูข้อที่ เจ็ด นะครับ สามคนเก็บหอมจากสวน ฝนเก็บได้ เจ็ดจุดแปด กิโล แจนเก็บมากกว่าฝนอยู่ สามจุดเก้า นั้นแจนเก็บได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดแปด บวก สามจุดเก้า ก็ได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลนะครับ แจนเก็บได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่า ถ้าน้ำหนักของหอมที่ตุ๊กเก็บได้เป็น หนึ่งส่วนสี่ ของเจน แจนนะครับ อ่า น้ำ อ่า หัวหอม หัวหอมที่ตุ๊กเก็บได้ก็คือ หนึ่งส่วนสิบ ของแจน อยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ อ่า เราก็แทนเป็นสมการแล้วกันนะครับ ก็คือ A เนี่ยก็คือน้ำหนักที่ตุ๊กเก็บได้ นะครับ มากกว่า หนึ่งส่วนสิบ ของแจนที่เก็บได้ ก็คือ หนึ่งส่วนสิบ ของแจนก็เมื่อกี้เก็บได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสิบ ของ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มานะครับ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือ สาม กิโลกว่าๆนะ สามจุดแปดห้าศูนย์ กิโลกรัม นะครับ อ่า แล้วก็นะครับ จงหาว่าน้ำหนักเก็บได้เท่าไหร่นะครับ อ่า เราก็จัดการ คำนวณตรงนี้เลยนะครับ อ่า สิบ ส่วน หนึ่งส่วนสิบ ของ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็เอาละครับ เอา สิบ ไปหารก็กลายเป็น หนึ่งจุด นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า เอา สิบ ไปหารก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด บวกกับ สามจุดแปดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด บวก สามจุดแปดห้าศูนย์ ได้ ห้าจุดศูนย์สอง ตรงกับข้อ สอง ครับ ตอบ ห้า กิโลนะครับ จุดสอง ห้าจุดศูนย์สอง กิโลกรัม ข้อ สอง ครับ ตอบข้อ สอง เป็นคำตอบข้อที่ เจ็ด ทีนี้มาดูข้อที่ แปด ครับ ข้อที่ แปด นั้นนะครับ หอเอนนะครับ อ่า เอียงอยู่ ห้าจุดห้า ในระดับแนวดิ่งนะครับ ห้าจุดห้า ระดับแนวดิ่ง ถ้าลาก L นะ เส้นขนานกับหอเอนนะ วาดรูป เอ บี ซี นะ เอ บี ซี ลงรูปจงหาผลต่างของ x กับ y นะ กี่องศา x ตรงนี้ y ตรงนี้นะครับ กี่องศา ก่อนอื่นเลยนะครับเขาให้สามเหลี่ยมมานะตัวนี้มุมฉากตัวนี้ หกสิบห้า ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยอ่าลบด้วยหก เก้าสิบกับหกสิบห้า เก้าสิบบวกหกสิบห้าแล้วเอาไปลบหนึ่งร้อยแปดสิบได้ยี่สิบห้าดังนั้น B เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า องศาครับ B ตรงนี้ได้ยี่สิบห้า องศา เขาหา x กับ y นะครับผลต่างนะครับหา x ก่อนนะ เก้าสิบนะครับก็คือมุมฉากนะครับบวกด้วยเท่าไหร่ครับ ห้าจุดห้า องศาหอเอียงนะ นะครับถ้าอยู่ในแนวดิ่งก็คือ ห้าจุดห้า บวกกับ x แล้วก็บวกกับ ยี่สิบห้า ที่คำนวณได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ จากนั้นก็แก้สมการเลยนะครับย้ายนะครับ ห้าจุดห้า ตัวนี้นะข้ามฝั่งไปลบ นะครับแล้วก็เอา ยี่สิบห้า นี้ไปด้วยหรือจะรวมกันก่อนก็ได้ครับ ห้าจุดห้า รวมกับ ยี่สิบห้า ได้ สามสิบจุดห้า จากนั้นย้าย สามสิบจุดห้า ไปลบ เก้าสิบ นะครับก็ได้ ห้าสิบเก้าจุดห้า ดังนั้น x ก็คือนะครับ ห้าสิบเก้าจุดห้า องศา ทีนี้มาหา y ครับ y ตัวนี้นะครับแนวดิ่งตัวนี้นะครับก็ห้าองศาอีกนะครับดังนั้นตัวนี้ก็คือขยับมาที่ เก้าสิบ บวก ห้าจุดห้า นะครับ เส้นตัวนี้มีองศาก็คือ เก้าสิบ บวก ห้าจุดห้า เพราะว่าตามขนานกับหอเอนนะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ y บวกได้หกสิบห้านะ y บวกหกสิบห้านะ ทีนี้ y เท่ากับเท่าไหร่ก็ย้ายข้ามฝั่งไปเลยครับ เก้าสิบ บวก ห้าจุดห้า ได้ เก้าสิบห้าจุดห้า ลบด้วย หกสิบห้า ได้ สามสิบจุดห้า เขาหาผลต่าง x กับ y นะเรารู้ x รู้ y แล้วเอามาหาผลต่าง ห้าสิบเก้าจุดห้า กับ สามสิบจุดห้า ต่างกันอยู่ ยี่สิบเก้า ครับคำตอบก็คือ ยี่สิบเก้า องศาก็คือผลต่างระหว่าง x กับ y เป็นคำตอบข้อที่แปดครับ ทีนี้มาดูข้อที่เก้า ปริซึมทำให้เกิดแสงเจ็ดสีนะครับเราก็อยากจะดูว่ารูปคลี่ข้างตรงบนข้างต้นเนี่ย รูปคลี่ที่ไม่สามารถพับเป็นปริซึมสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดมีกี่รูปนะนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ห้ารูปที่ไม่สามารถทำได้ครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ตรงตำแหน่งสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ตรงนะนะครับเพราะว่า มันผิดตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ผิดตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันผิดตำแหน่งนะครับมันจะต้อง โอเค ตรงนี้นะครับสองที่เนี่ยผิดตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งไม่ตรงนะครับ ดังนั้นมันก็สามเหลี่ยมควรจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมควรจะอยู่มุมนี้สลับกันนะ อันนี้ถึงจะทำให้เป็นปริซึมได้ดังนั้นตัวนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ ตัวถัดมาด้านไม่ครบครับทำปริซึมสามเหลี่ยมแต่มีสองด้าน <laughs> ก็คือตัวอะไรนะด้านข้างนะครับ มันจะต้องมีสามสินะครับ อย่างเช่นตัวนี้หนึ่ง สอง สามนะครับ ตัวนี้มีสองไม่ใช่ ตัวนี้ก็เกินครับสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะเกินละนะ ถัดมานะครับรูปนี้นะครับ ตำแหน่งตัวนี้ผิดนะครับตำแหน่งตัวนี้ผิดนะ มันควรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับสามเหลี่ยมควรจะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตำแหน่งตัวนี้ก็ผิดครับอ่าเพราะว่ามันจะชนกับสามเหลี่ยมนี้ ส่วนตัวนี้นะด้านเกินมานะครับ ดังนั้นนะครับมีห้ารูปที่ไม่สามารถพับได้ครับ ตอบคือห้าสำหรับข้อเก้าครับ มาดูข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบนั้น เป็นการพับครึ่งนะครับ แล้วหาไซส์นะครับ B เท่าไหร่ถึงจะได้ประมาณสักใกล้เคียงหนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ให้ บี หนึ่ง บี สอง นะการตัดกระดาษ นะครับ บี ศูนย์ นะครับ ก็คือใบใหญ่ และแบ่งครึ่งก็จะได้ บี หนึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง บี หนึ่ง ก็ได้ บี สอง แบ่งครึ่ง บี สอง ได้ บี สาม แบ่งครึ่ง บี สาม ได้ บี สี่ บี สี่ แบ่งครึ่งได้ บี ห้า นะครับ ดังนั้นเขาถามบอกว่า B ตรงไหนอะนะ B หมายเลขอะไรที่ได้พื้นที่ใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรนะครับ B แรกนะครับ บี ศูนย์ ไม่ไม่มีทางครับ เพราะร้อยคูณกับร้อย ร้อยสามคูณกับร้อยสี่ห้าไม่มีทางนะนะครับ ดังนั้นตัวนี้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็จะเป็น บี หนึ่ง ครับ ก็ยังไม่ได้อีกนะ ฝั่งนี้ก็ลดลงเหลือห้าสิบเอ็ดก็ไม่ได้อีก ฝั่งนี้ลดลงเหลือสามสิบหกก็ไม่ได้อีกนะครับ ฝั่งนี้ลดลงเหลือยี่สิบห้าก็ไม่ได้ ฝั่งนี้ลดลงเหลือสิบแปดก็ไม่ได้ ฝั่งนี้ลดลงจากสิบห้าเหลือสิบสองก็ไม่ได้ สิบแปดตัวนี้ลดเหลือเก้าครับ อ่ะตัวนี้ใกล้ละ สิบสองกับเก้านะครับ ถ้าเอาตัวเลขคร่าวๆก็คือสิบสองคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดครับ นะนะครับ ตัวนี้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเหลือ หกจุดสี่ นะหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ ดังนั้นตัวใกล้เคียงที่สุดก็คือ บี เจ็ด นะครับ ไม่ต้องไปคำนวณหาตัวเลขเป๊ะนะ เขาบอกใกล้เคียงก็คือใกล้เคียง ดังนั้นนะครับ ระหว่างหนึ่งร้อยแปดกับห้าสิบสี่นะ ตัวนี้ห่างกันหกสิบ เท่าไหร่ นะครับ สี่สิบหก ตัวนี้ห่างอยู่แปด ดังนั้นนะ บี เจ็ด นะใกล้เคียงที่สุด คำตอบก็คือเจ็ดครับ เป็นคำตอบข้อที่สิบ อ่าก็จบไปสำหรับข้อง่ายนะครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ